ยื
ป๊อปอิท บิวบิว บิว
กดอีกหนึ่ง
อ้า เงินหลายแท้นะ เอาให้ใช่นะ
ตรงนี้
อืม ป๊อปอิทเอาเงินไม่ใช่กระดกกระเดี่ยแท้
เมื่อเตี้ย
บ่
แม่มาเจี้ยจ้ะ
แม่นว่าเงินน่ะ
เจี้ยจ้ะนางนะ
อืม เงินเงินแม่นี่จะอยู่
อืม
มึงไงเงินน่ะเขาป้าไปที่เลย
อืม
คันทกนั่นถิ่มอยู่นอกอะอยู่ในตู้เลย
อืม
เมื่อเรามีจากพันไม่นับมึง
ก็ มาให้ไม่อ้วน
มาพี่ป๊อปปี้นะ
ให้ไม่อ้วนมา อ้วนจะไปซื้อกินนี่มา
แม่มาเลย
ช่วยยัง
ชื่อยังก็ชื่อแล้วเงินเนาะ ให้ไม่อ้วนจักใบไม่อ้วนใบแดงเด้อ
เอามามา มึงดูไม่นับมึงมีเท่าไหร่
เนี่ย
เออใบนั่นแหละให้ไม่อ้วน
มันบ่พอยังเหรอ
ให้บ่
มาเลยสลับนี่
นี
ไม่ถึงมาเลยนะ
่ หาสิบพัน สบายดีเด้อป้าลุงอาทิตย์เข้ามานี่ก่อน
มาเป็นน้ำมาดู
อ่ามึงแน่น้องวิวแจกเงินน่ะเข้ามานำแม่ เบิ่งอายจ้ะ
ไอที่ว่า
เนาะ
บ่ไอ้ที่กันเนาะ
ไอที่ว่า
ขั้นไม่รู้ไอ้ตายาย
ไอที่ว่าไอที่ว่าเขาไอที่ว่า
เออ
อื ม
แล้วพี่ไปตายาย
น่าเกลียดแท้สองนะ
ไอทิศว่าบ่เข้าผุ่น
มาพี่ไปตายาย
ไอทิศเข้าตู้ผุ่นผุ่นผุ่น บ่เข้าจังได้ผุ่นผุ่น
มาไม่เงินอะไรไม่ใช่น้ำนี่
ผุ่น
มีจักพัน
โอ้ เจ๊
เอาเงินไปให้แม่ใบนับไหม
โอ้
เอาเงินให้แม่ใบนับได้ไหม
อาทิตย์ดวงหาได้กินเนื้อเนี่ยกิน
ไอที่
ไอทิศ
เนาะ
ทำไม
มาแล้วผู้สบายดีแล้ว
ชอเดี๋ยวนี้ไปลูก
หาไอทิศเฮ็ดได้ไหมนี่
เจ็ด
แม่ว่าไปฉัน
หาไอทิศเด้ไอทิศมีเงินจ่ายอยู่บ่ฮะ
เจ็ด ไอเจ็ด
นี่เด้นี่มาถอดเอา มาถอดเอา
ไอเจ็ด
อืม
ไอเจ็ด
เอ้า
ไอเจ็ด
อาทิตย์
อะไรมิจอ
ชอ
ชอเงินไม่โต
อะไรจอไอ
น่าโซ
ผู้ ไอทิศกระล่วงหากินแล้ว
เขียนไม่ว่าเขียนได้เอาปื้มมากนี่แต้มแล้วบิวตัวแต้มไม่รู้ไอ้ แต้มรู้ตัวแต้มอะไรก็ตุ่มเราบ่บู้แล้ว นานทีมบ่จ้ะ
ใช้เงินหนามาให้แม่ใบนับนะแม่
ทางเฮ็ดซ่าเฮ็ดซ่ากันโชกับเมียนเจือนะลูก
ลูกอันนี้แม่เก็บเอาแม่เงินนะ
เขียนไม้แรกอยู่ตอนนู้น
ในกระเป๋าป๊อปป๊อปอิทเจ้าน่ะ
มา มา
ปู่อันนี้กับบริยอมนอนอันนี้ก็ได้
บ่แม่นบ่เขียนไม้นี่พี่ไว้พี่เขียน
อันนี้ก็บริยอมนอนได้สาวอันนี้สาวงามเพิ่นนี่ เบิ่งคิ้วเพิ่นน่ะ
เราบ่บู้เด้อ
โรงเรียนพักแล้วเด้อ
พักเดบ่
วันที่เก้า เอ้ยเดือนเก้าวันที่สอง
เดือนหน้า
เข้า
เขียวหมูไหม
อืม
หมูบ่
แหนนฟืนไหนทั้งนั้น เบิ่งแน่ไอทิศฟืนนะลูก
ดีใจที่ได้ดินสมทิศ
เอ๊ะอาทิตย์ว่า
มือเราเก่ง
บ่ได้อยู่เฮือนเลยตัว อืม
แม่นเลยกำลังดินได้ใช่ไหม
อ้าวมื้อนี้เฮ็ดเบะปากเบะคอใช่เฮา นี่ฮะโรงเรียนปิดซื่อๆกะเฮ็ดเบะปากเบะคอใช่เฮา
คือสิได้ไปดินน้ำแก้ง
มาเฮ็ดกระตุ้นล่างพูดไม่ลูกแก้มเขียนหัวมันเขียนหางเขียนตามัน
ลูกสาวหล่าได้นี่ ลูกสาวหล่าคิ้วดำแน่ เอ๊ะติโล พระเฮ็ดคิ้วเจ้านี่ แม่เจ้าบ่
หาว่าเรื่องการพูดเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะก็เขียนดอกไม้เป็นไง
อู้ กัดผู้กัดพี่แล้วมันสิกัดผิวอีหล่ะนะลูก
แม่เขียนดอกไม้ ไม่ว่าแม่เขียนดอกไม้
ฮะ ดอกยางนั่นน่ะ
ดอกไม้
ดอกดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้สีชมพู
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกไม้สีชมพูน่ะ
จีบุรีทะเลแห่งหาฉันชัยเปื่อยไปแห้งลูก
สีฟ้าลูก
คือดอกไม้เหี่ยวได้ไหมวะ
ไม่ต้องไปหันมา
โอ้ย ดอกไม้เหี่ยวจ้านี่วะ ว่าแต่ดอกไม้สีชมพูว่าดอกไม้ดอกดาวเรืองเหี่ยวอันแม่เท่ทิพย์ของจ้ะ เตี้ย นั่งเก้าอี้จะดีก็ลูก
อ่ะ เขียนก็ไกลเนาะ
อืม
เป็นก็เป็นตัวเขียนอ่ะ
ตัวกอไก่นะเจ้าสิเขียนอย่างมันก่อน เจ้าสิเขียนอย่างมันก่อน สิเขียนหัวมันจะบ่ไหวตอนนั้น
แต้มเลยลูกเขียนเขียนลำๆกันนี่
สิเขียนหัวมันก่อนนะ ไม่สิว่าใช่ดีของเธอนะ ว่าไปเอาของนะได้อยู่บ่
นี่
ฮะ
นี่เขาเขียนกอไก่อยู่
ใช้กอไก่นะ
นี่เด้
ให้ป้าลุงบังดูตัวกอนะเป็นไง ใช่คือบ่เห็น
เขียว
ฮะ
เขียว แต่เราพูดได้ไหม
พูด
เขียว
แต้มลาบูบูให้หน่อยค่ะ
ดิดิ
อืมอืม
อ้าวห้องนะ
เอ้ยดีแล้วว่า
ดิ
เออ
เจ้า ตาบูบูนะ
บิว
แต่บอกเป็นแล้ว
บิว บิว บิว
แต่เป็นจะไม่นะ
บิว บิวเอ้ย
ใช่อาทิตย์ไป อาทิตย์ไปเฮียนเนาะ
ให้อาทิตย์เขียนลาบูบูให้ด้วยฮะดิ บิว
เบิ่งเอาอันสีเขียวนะ
จะยินบอกเลยว่าอันแม่เว่านะ
สีดำนะดิ
<laughs> ให้อาทิตย์อันเขียนลาบูบูให้ด้วยให้อาทิตย์เขียนเป็นบ่ ฮะ
เด็ เด็ กันดาวู
มันห้องดีนะ
ปันเพื่อนดิ
อืม
มันห้องมันห้องสั่นเนาะ
ดีดีนะ
เอ้ยดี
ห้องบ่เป็นเลย
โน้
เป็น
เอ้ย
เราก็หันเรา
เอ้ยบอกก่อน
ไปดิ
ห่านดิ
นี่บ่เป็นได้จังได
มันแก่โตนะ
ดิ
หาห้องบ่เป็นวะ
ดิ
เออ
เออ
ดิ
ห่าน
แต่ตาบูบูนะ
ก็เฮ็ดอยู่
เอาของน้ำลงเฮ้ยเปิดให้ไม่เอาของนั่นแน่ ไม่อยากเข้าแล้ว ตัวเขาเลยตัวเขาแล้ว
ตาบูบูนะ
ไปแน่น้องกินนี่หัวนี่
ตาบูบูนะ
น้องกินนี่หัวเลย
เห็นได้เบิ่งลาบูบูเห็นอะไรเบิ่ง
เห็นรูปเจนนี่ยังเฮ็ดไปยังอันลาบูบูนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดู
เฮ็ดเจนนี่นี่คิ้วดำๆนี่
ที่ว่าหัวมัน เป็นลาบ้าบ้าแล้ว
เฮ็ดคือนางวิวอะไรหัวฟูๆใช่ไหม <laughs> ลาบูบู
นั่งลงเลยตัวเอาตัวหน่อย
อันนี้ เออ ทับตีนแม่
อืมดีดอกแรกดอกแรกแล้วเนาะ
ตึง ตึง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 อันนี้
ลาบูบู เลยเลยก็ดีขีนลาบูกันเลยนะ
เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า ตึงอันนี้ก็
เป็นน่าจะมาให้ไปเรียนนะไปโรงเรียนนั่นเด้อ
เอ้ ยอันนี้ก็ได้ ดองดองกระดองดองดองอยู่นี่ก็ได้
เฮ้ยก็ดีขีนลาพี
เอิ้น จะซักคิ้วห่านได้นี่บอกแน่สิบ่ได้ไปนี่
ดูบ๊ายบาย
หืม
เอ้ย
ก็ดีเขียนลาพี
ลาพี่
เนี่ยลาพี
ลา
โอ้
ลาเลยลาปีเลยสิบอก
บ่ บ่แม่นลาบูบูเลยได้ลาลาผีอะบัดนี้นะ
เมื่อคืนนี้ลา
อ่าน้องหัวน้องหัว
ลาก็ สีแดงมานี่นะ
ให้ขาแบบนี้
อืมเห็ดขา
ให้ขา
ลาผี <laughs> ไม่ใช่ลาบูบูแล้วเหรอลาผีแล้วเหรอ
แต่มันเป็นด้วยกันเลย
เห็ดคือนั่งวิวไว้ได้หัวงองนะ แม่นบ่วิว
ลาบู
เห็ดอันเจนนี่เจนนี่กับคิ้วดำๆ
ลาบูลาบู
สีแดงคืนนี้
ลาบูบู
ว่าเฮ้ย
อ่ะ
ฮะ เอ้ยถ่าเพิ่นหาว
มันให้เขียน
คุณไอทิศได้ยังไอทิศมึงเนี่ย ไอทิศเอาปากย่วงข้างนั้นย่วงข้างนี้อยู่พุ่น
เป็นบ่อย
อีหยัง
คนบ่
เมื่อ
เมื่อ
คนคนทหารนะ
คนบ่ห่านบ่
มัน
เนี่ย
มันห้องเฮา
ตายแล้ว
มันห้องฉันมึงอะ
มันห้องเฮานี่
เทมันบนห้องนี่
มันห้องเฮานี่เห็นบ่
ห้องเห็นยัง
ห้องกระเทยนี่
ฟูไปแล้วฟู จังได้จังหวะกระเทย ยังลูก ฮะลาบูบูอันนี้ แม่นบ่ลาบูบูอันนี้ ลิงน้อยอีหยังลิงน้อย ฮึม
คิดว่าสิเฮียนเบิดปีนะยังมีบ่พักเนาะ
ตึง
พักไปใช่บ่อยยังเนี่ย
ตึงตึง เอาพักแล้วเขาเขาจะเปิดได้ป่ะนี่เปิดโรงเรียนได้ป่ะนี่
วันที่อ่ะ
ที่นะดีว่า
ที่สองคู่
ที่สอง บทิศ เปิดวันที่ยังบริจาคเลยค่ะ <laughs> ว่าจะนี่ อืมสาวงามเพิ่นตึงตึงตึง ตึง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 
มันเฮียนเลยเนาะ
เพิ่นห้าถามนี่มันบ่จัก
เพิ่นบอกว่าจะ
แต่เฮาอัน บอกมึงอ่านได้บ่ทิศ ได้น้อยนึงสิได้ เฮาหลดเมื่อยไปจักความสิเว้า
กูเมื่อยไปส่งมึงได้สิหรอก
อืมบ่
คือบอกมันมาเฮียนอยู่บ้านพินบ่ตรง
โอ้ย
มันฮอดปอยังอยู่พุ่นเนี่ยมันฮอดปอหามันง่ายมาเฮียนอยู่บ้านพินเลย
เออก็ให้มันเรียนได้ก่อนมันยังเรียนบ่ได้
อยู่บ้านพินเขาก็เฮียนดีคือกันนะ
ตึ้ง
กูว่ามันขึ้นกับคนกูเข้าใจกูเข้าใจ
ตึงตึ้ง อืม ตึ้ง ตึงตึ้งว้าบ่เหนื่อยสูเก่งแท้ยกคอกระแดกระแดอยู่
มาหามันเฮียนอยู่บ้านนี่หาเก่งกว่าเรา
อืม
เลขเนี่ยมันเก่งเบิด
อืม
มันใจป้องว่ะ
อืม
ฉันผู้ใดใจใช่แล้วก็เป็นเบิด
คนมันสิเก่งเนาะ
เลขเนี่ยมันได้บ่ได้
คนมันสิเก่ง คนมันสิเก่ง คนมันบ่เก่งไปใช้มันก็บ่เก่ง
นั่งบิวโทรใช่ไหมอันนะ นี่
เบิ่งหยังลูก บ่วิว
กู
ตัวเล่นบ่เป็นเนาะ ตัวเล่นบ่เป็นอยากเบิ่งเกม
แม่ที่กดให้
พี่ได้ให้น้องเบิ่งหน่อยลูก
ก็เบิ่งน่ะ
เออเบิ่งนำกันหั่นเด้ก็เมียบลง เมียบลงเบิ่งนำกันไอ้ทิศให้เบิ่งอยู่นะ
มันเป็นอันนั้น
เอามันบ่มีสัญญาณ
อาทิตย์ก็ไปดูที่
บริกดไปเถอะทีบมันบ่มีสัญญาณ ตึ้งตึ้งตึ้ง
อาทิตย์อาทิตย์มีแต่กดไปดูที่
ไผเว้านะ ไผเว้าว่ากดไปเถอะทีบนะบ่ หึ หึ โอ้ยเมียบคักเมียบแน่แท้
อาทิตย์มีแต่กดทุกที่
ไอ้ทิศมีแต่กดไปเถอะทีบไผมานี่ นี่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 
กดกดทุกที่
เบิ่งแน่หลานนะบ่ยอมนอนนี่หลานกินฮอดนะ
ไม่
หลานกินฮอด
ไม่
อ่ะติงนิ่งติง
ติงลิงติงหนูซิ่งตกจาง บ่บ่ปกกันจ้ะมันตาย
อ้ายสิตกเจ็ดแล้วเนี่ย
เบิ่ง
ตกเจ็ดแล้วเหรอ
เบิ่งเบิ่ง
อืม
เบิ่งเบิ่ง
บอตกเจ็ดแล้วเหรอลูก
แม่มันอยาก มันอยากไปนำ
ตกเจ็ดแล้วเหรอ
มันก็เป็นแบบนี้
อืม
มันอยากไปอำเภอนะ
ไปไหม
มันก็เป็นแบบนี้
เอาจ้ะ
ทางนี้
เอาทางนี้ก่อน เดี๋ยวได้เดี๋ยวไป
เย็นหนาวเด้
มาลงมา
เออ
อาทิตย์ทั่วแบบนี้
ค่อยไม่เคยเรื่องนี้นะเนี่ย
อาทิตย์ตัวแบบนี้อาทิตย์ อาทิตย์ตัวแบบนี้
มีหยัง มันเป็นหยังทิศนี่
มันจะเป็นยัง
มันยังบ่มาเลย
มันบอกใคร
อาบน้ำบ่ลูกอาบน้ำ
ไผบอก
เนี่ย
อาบน้ำไหม
ฮะ
อาบน้ำบ่
เดี๋ยว
เกมบล็อก
โอ้ย
เกมบล็อกไอทิศลูก เกมให้ไอทิศเล่นเกมบล็อกไว้ละ
เสียงนี่
อ่ามันใจเย็น มันยังบ่มา อืม
ไปเมื่อไป
มา
เด็ดน้ำร่องก่อนแป๊บหนึ่งโรงเรียนก็ปิดแหละว่าไปใช้
มียังอยู่เมื่อบ่ดีค่ะ
อืม
โอ้ยดูเจ้า
ผู้คือบ่ไปเมบเล่นอยู่ห้องแอร์ผู้
ประมาณ
เย็นได้
อืม
เงิน
เย็นได้
ขี้อูหน้าบ้านผู้ซะ
ได้ได้
แล้วแล้วเราหัวยองยอง
ได้แล้ว
อืมเบิ่งแหละเจ้าก็เมบเบิ่งซื่อ
อาบน้ำไหม อาบบ่อาบบ่
ฮะตัวยิงบ่เป็นดอก ตัวเฮ็ดบ่เป็น
แต่บด
อืม
เรากดเบิ่งดี
กดเบิ่งตัว
ได้
กดนี่ กดดิ <laughs> ยิงยิง จำไหม
จำพี่เทิงพี่
ถึง
พี่ใด
นี่ยิงต้นไม้นี่ เฮ้ยยิงมาถือ
อืม โอ้น้องก็ได้ ตัวเล่นบ่เป็นเนาะอยากเล่นน้ำเขา
อ่ะยิง
ยิงได้ไหม
ต้นไม้หักเลย ป่า
น่าน
<laughs>
<laughs> เบิ่งเขียว คือคืออีนากแท้ คือ
เขายิงต้นไม้ก็เป็น
คือไอ้มากไอ้มากเขี้ยวหมากอะไร
เบิ้งเบิ้ง
อยู่เอ้ย
อืม
หัก
ฮักวะ ว้ายยิงบ่ถือบ่ฮักจ้ะ ใช่ ใช่
ยิงมาถือยัง
ฮะ นั่นฮักเลยเด้ เอาวิว ใช่
หักเลย หัก อืม
เมียบเบิ้งแม่เบานะ อืม
หาขี้ก่อน
ที่ฮะ
ขี่อยู่ใส่
ตรงนี้ เดี๋ยวเขามาตรงนี้ ลืม
อืม
เห็ดโผ เขามาดินอีก
หาเงินเฮ็ดหยังกับหลานหน่อยนะ ฮะ
ข่อยสิเอาผ้ามาเนี่ยไปพอเดน
เนาะลูก
ทั้งทั้งตีนไปพอเดน
หาเงินเล่นหยังกันล่ะน้อยนี่ฮะ
อืมบังดูบ่ เออสีไข่น่ะบ่ ปีตีนเนี่ยเอาลูก
อืมอ่ะยิ้มยิ้มเงิน
นี่บ่เฮ้ย
อืม ยิ้มจินนี่ยิ้ม
อืม
เอิน
อืม
เจนนี่ยิ้ม
อืมสีไข่น่ะบ่ผีปกตีนเนี่ยนี่โดด
อืม
หุ่มแต่หัวบ่นะลูก อื
<laughs>
ม
ในตาเรากำลังที่เราเสอออกออกอยู่ เอ้ย เสอคักเธอเด้
เออบ่ลูกบ่
ออกออกอยู่
อืม
อยากกินแม่มบ่หมุนทั้งนั้นหมุนทั้งนี้อยู่ฮะ ฮะ มากินนี่ว่าว่าแม่ใบบ่ใส่เสื้อไอ้เพิ่นได้ย่างกายไปหาแม่ตู้ไปบอกแม่ตู้ว่าแม่ใบบ่ใส่เสื้อให้
นี่
เออแท้จริงบ่ได้แวะเขาหาเลยได้ เห็นว่าว่าแม่ใบบ่ใส่เสื้อให้เพิ่นว่าไปบอกแม่ตู้ได้
เอาข่อยว่า ข่อยว่าสิชวนมา ชวนมาเพิ่นบ่มาบัดเพิ่นเพิ่นบ่มาได้ข่อยล้างอันนั้นให้แม่เพิ่นนี่ เก็บเครื่องเก็บหยังอันน้ำหม่องเพิ่นอาบน้ำ
อืม
เปื้อน ล้างให้เพิ่นมาอีกเพิ่นบัดนี้
อืม
พักก่อนถ่ากันบ่เพิ่น
อืม
อืมทกเอาแพมาเองว่าจากงอกมาก่อนนะ
ย่างมาแล้วก็ล่วงไปพุ่นเลยไปบอกแม่ตู้ว่าแม่ใบบ่ใส่เสื้อผ้าให้เพิ่นเพิ่นว่า
อืมอื
เว้า
มอืม
เฮ้ยโอเคสพ่อแม่พี่น้องเลยบ่มีหยังหลายหรอก
เอาลูกชายมือบ่บัดนี้
อืมลูกก็อยากเมื่ออยากเมื่ออยู่
เป็นได้ดอก
น้าเจนนี่ไปแล้วเด้อสบายดีป่ะลุ
สบายดีป่ะลุง
งโดย
บ๊ายบายอย่าลูก